ตั้งแต่ซื้อบ้านที่ภูเก็ตตอนนี้ก็ประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ เราสองคนก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวหลาย ๆ หาดนะคะ จากทั้งหมดประมาณ 17 หาดที่ภูเก็ตเข็มก็เลยจะพาเพื่อน
วันนี้
ๆ มาเดินเล่นที่หาดสุรินทร์เป็นหาดหนึ่งที่ตัวเข็มเองอะชอบ
ซึ่ง
แล้วก็มองว่ามันยังมีfeeling
แล้ว
คงความเป็นไทยอยู่ เพราะโดยปกติแล้วนะคะ
เพราะ
ที่ภูเก็ตเนี่ยจะมีแต่พวก beach club ทุกอย่างก็คือจะเป็นความ luxury แล้วก็ความแพงสำหรับหาดสุรินทร์นะคะ
แต่
เข็มมองว่าก็ยังเหมาะกับคนไทย เพราะว่าของกินเยอะมาก
และเป็น
ของกินแบบแผงลอยแบบเนี้ยทุกคนแล้วก็มีที่นั่งแบบชิลๆที่จะมาภูเก็ตนะคะ
ใคร
ก็วางแผนดีๆ เพราะว่าตั้งแต่เหนือจดใต้ของภูเก็ตเนี่ยขับรถชั่วโมงกว่าเลย การเลือกที่พักก็สำคัญมาก
เลย
แต่ถ้าใครชอบอะไรที่ชิลๆสไตล์ไทยๆแบบเนี้ยเข็มก็แนะนำหาดสุรินทร์ชายหาดทรายก็สวยนะคะ นอนอาบแดดก็ได้ และที่นี่ยังมีกีฬาฮิตนะคะ ก็คือคนชอบมาเล่นเซิร์ฟที่นี่ แล้วเวลามาที่นี่นะเข็มก็ชอบ
นี่
feel แบบมาสั่งส้มตำไก่ย่างกินอะไรอย่างเงี้ยพวกเธอมันก็จะมีร้านอาหารแบบเนี้ยให้นั่งด้วย
แล้ว
ซึ่งที่ภูเก็ตเนี่ยค่อนข้างหายากนะเอาตรงโซนนี้ชาวต่างชาติก็เยอะนะคะ
จริงๆ
แต่ด้วยความที่ว่าคนไทยอะเนอะไปไหนของกินมันก็ต้องมาก่อนหาดนะคะ
หลายๆ
ก็จะเป็นพวก beach club ไฮโซ